เอาละครับผมต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วกูเอาจริงไง <laughs> แล้วก็อยู่กับ โอ้โหดาบแบบ
<laughs>
อืมอยู่กับดาบที่แรงที่สุดในเกมนะครับ ที่มีคนใช้เยอะสุดในเกมนะครับ ก็คือโค วี สองนะครับ
สุดยอด
เอา นี่อยู่กับโพวีหนึ่งนั่นเองนะครับ
โควิด เพื่อนเลิฟนะครับเพื่อนเลิฟ
นี่ครับ สุดยอดไอเทมที่อยู่คู่โลกคนโลกหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าคู่ไหม
<laughs> ดรอปยากนะประเด็นอะดรอปยากจริง
แต่ผมแต่ผมใช้ผลแสงในการฟาร์ม
ไอ้โลกหนึ่งอ่ะ
เออ ตี skill ผลยังเนี่ย
งั้นถ้า ฮะ
ตี skill ผลยังเนี่ยจะได้ตี
ยัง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  ไม่ต้องไม่ต้องใช้ก็ได้กูกูฟาร์มเสร็จแล้ว
มาเริ่มมารีวิวกันเลย <laughs> สำหรับเจ้าดาบสุดแรงเมื่อเป็น วี สองนะครับ เริ่มจากตีธรรมดาก่อน
อยู่กับผมคนเดิมนะครับ อยู่กับผมคนเดิมเอ่อกระสอบทรายไม้สวิตทูนะครับอย่าลืมไปติดตามนะครับ
ตีธรรมดาสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะอุ้ยทำไมมันแรงกว่าดาบอื่นเลยวะ
คุณลืมเปิดเคนเปล่าวะเออสุดยอด
เออนั่นแหละชัดเจนเลยเฮีย
ไม่ใช่เคนดิเกาะเกาะฮา
พันห้า พันห้าห้าห้าเอ้าทำไมมัน
มันตลกหรือไงวะ
พันห้าเก้าห้าโอ้ยแสดงว่าอันนี้มันไอ้นี่เนี่ย พันเจ็ดห้าสี่แสดงว่า damage มันไม่คงที่เนี่ย พันเจ็ดห้าสิบสี่นะ
เปิดกระแสไฟฟ้าดิ
จะเป็น skill Z นะ
อุ้ยตัดเคนด้วยนะครับเนี่ย
สองศูนย์สองหกนะ
อุ้ย
<laughs> มึงมึงมาดีใจเฮียอะไรเนี่ยมันจะโดนไหมเนี่ยระหว่างพี
อุ้ยตัดเคนด้วยนะครับ
วี พี เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเฮีย
เอ้ยอยู่ดิ
เออ skill X ละเยสอย่างเท่
ตัดเคนด้วยนะครับ
เฮีย ปุ๊บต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 ุ๊บโอ้โห
อุ้ยตัดเคนนะครับ
พันแปดร้อยสี่สิบสอง ดีใจเฮีย
พวกกูมารีวิวดาบเฮียเลยอ่ะ
ผมว่ามันก็ดีแหละมั้ง
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่มึงลองไปตีบวกดู
ไอ้มึงมาก่อนเดี๋ยวเฮียเอ็กแม่งมันเท่าที่จริงเหรอวะมันมีตั้งสามผ่าเลยนะเฮีย
อ่าเดี๋ยวกูโดนสักสามหาแล้วกัน
โอ้พันแปดร้อยสี่สิบสอง
อ่ะ
กากชิบหาย
สุดยอด
damage แบบบวกบวกมาเหมือนบีเซนโตเลยเนาะ มันอยู่ในหมวดหมู่ legendary ด้วยอ่ะ
เออ ใครยังไม่ดูเบซินโตดูคลิปคลิปต่อจากนี้ได้นะครับเอ้ยใช่หรือเปล่าวะ
กูอาจจะลงโพก่อนก็ได้เฮีย <laughs> ดูต่อเฮียได้กูอาจจะดูโพกูอาจจะลงโพก่อนก็ได้
เออ
แล้วแต่ว่ากูอยากตัดไหมเผื่อๆกูไม่ลงแล้วกูขี้เกียจตัดก็ได้ เออตีธรรมดา พันเก้านะหนึ่งสองพันเก้าเก้าสามหนึ่งสอง
อุ้ย
อ้าวเฮียไม่โดน หนึ่งสอง สามอ้าว สอง สามสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะหนึ่งสอง
อุ้ย
สาม
คงที่
สี่หนึ่งพันสองพันหนึ่งแสดงว่าครั้งที่สี่มันเท่ากันหมดเลยหนึ่ง สามเอ้ย หนึ่งสองสาม สี่เออมันเท่ากันหมดเลยดีวะมันเป็น skill Z นะ สองพันห้าโอ้โหเฮียนี่บวกมาแล้วใช่ไหมเนี่ยมันเป็น skill X นะนี่โคอย่างเท่เลยก็อตเอเนลปะเนี่ย สองพันสามร้อยโอ้มึงตกใจเฮียเลยเนี่ย
อุ้ย บวกสามร้อยเลยเว้ย
กูดูทรง <laughs> ใช้จริงอย่างอ่อนเลยนะกูดูทรงเด้อ ไม่แต่ว่าอาจ
อ่ะ
อาจจะมีแบบไอ้พวกแบบไอ้พวกแบบเทพๆเล่นก็ได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยชี้แนวทางให้เล่นเลยนะ แบบว่าเอาโพ วี หนึ่งไปตบคนอะไรอย่างเงี้ยผมชี้แนวทางแล้วนะ นี่นะ โพ วี หนึ่ง
อืม
<laughs> ดูกี่ทีก็หัวเราะว่ะ
อุ้ย
ตกใจอีกแล้วไอ้มึงไม่ควรตกใจกับดาบเคี้ยเลย
ต้องมี reaction หน่อยดิก็เออไหนๆมันก็ drop ยากแล้วมันก็มี reaction reaction หน่อย
มีใครฟาร์มหกร้อยมาเหมือนกูบ้างอ่ะไม่มีเลยไอ้เหี้ยเขาเล่นแต่โพ วี สองกัน เฮ้ยแต่ว่าโพ วีหนึ่งมันอยู่มันอยู่ขั้นของโพเอ้ย
แม่งโลก
ถามจริง มันนำโพ วี สองว่ะผมไม่รู้ว่าขั้นนี้เกี่ยวไหมแต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันเกี่ยว ก็คือ จี เอ็ม ตั้ง tier ไว้ให้อย่างนั้นนะ เหี้ยเบาจัด ผมอยากรีวิววาโดกับอะไรนะมันชื่ออะไรนะ ซันไดว่ะจะตกเอารหัสไอ้ที่นี่รีวิวแล้วกัน วาโดมึงเท่าไหร่มึงได้อัพไหม
วาโดเหรอ วาโด
ปิดคลิปก่อนแล้วกัน ก็สำหรับคลิปโพ วี หนึ่งที่ไม่น่าจะมารีวิวได้ก็ <laughs> ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบโพ
สวัสดีครับ
วี หนึ่งก็กดไลค์ด้วยนะ
อย่าลืมไปติดตามผมด้วยนะครับผมจะสอนวิธีเล่น อาร์ วี ให้ทุกคนฉลาดด้วยนะครับ
เดี๋ยวเองยังเล่นโง่อยู่เลยครับสวัสดีครับ